สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ มานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เราได้ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ นี่อันนี้คือ ถั่วเน่านะคะ จากคุณพี่พวงแก้วค่ะ แล้วก็มีดอกเงี้ยวนะคะ เอามาทำอะไร เราจะทำน้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวไงคะ ก็ส่วนประกอบก็จะมีน้ำเงี้ยวนะคะ มีน้ำเงี้ยวกับถั่วเน่านะคะ อภินันทนาการจากคุณพี่สายทองจากคุณพี่สายทองและคุณพี่พวงแก้วนะคะ อันนี้ของคุณพี่พวงแก้วนะคะ นี่คือน้ำพริกทำ น้ำเงี้ยวนะคะ ก็มีนะคะ ถั่วเน่าพริกแกงนะคะ แล้วก็นี่ ไส้อั่วของคุณพี่สายทองนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี นี่น้ำพริกของคุณพี่พวงแก้วนะคะ ที่หลงใส่เข้ามาในกล่องของพี่จงนะคะ ก็เสร็จโจรเลยสิคะมาอ้อยเข้าปากช้างแล้วนะคะ อุ้ยใครจะขายกลับออกมาละคะ นะคะ ก็เป็นของพี่จงไปโดยปริยายนะคะ เห็นไหมคะทุกคนมาค่ะ ของพี่พวงแก้วก็จะมีนี่นะคะ มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะคะ วันนี้เราจะทานน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกตาแดง ไข่ต้มไส้อั่ว แล้วก็ปลาทูทอดนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน มาค่ะชวนทุกคนเลยนะคะ เรียกกินให้วิ่งใส่แม่ว่าเรียกใช้ให้วิ่งหนี <laughs> มานะคะ วิ่งกินเรียกกินวิ่งใส่เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะชวนทุกคนไส้อั่วอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณคุณพี่พวงแก้วค่ะ ขอบคุณคุณพี่สายทอง ผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณไส้อั่วจากคุณพี่สายทองนะคะ ฝากมาให้น้อง2 แพ็คนะคะ ก็ เอาไปอบแล้วก็เอามารับประทาน1แพ็คนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ อยากจะทานตอนไหนก็ไปเอาออกมาอบนะคะ อร่อยนะคะทุกคน อร่อย เนี่ยถ้าสั่งรสชาตินี้นะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่รู้นะ แต่คนใต้ชอบกินรสจัดเนาะแต่คิดว่ามันพอดีอ่ะมันไม่จืดแล้วก็มันไม่เผ็ดจนเกินไปนะ พอดีนะคะทุกคนอร่อยนะ คุณวีก็บอกว่าอร่อยนะคะ คุณวีก็บอกว่าอร่อย คุณพี่สายทองก็บอกว่าอร่อย แต่ รสชาติที่สั่งนะคะ บางคนก็ไม่กินเผ็ดใช่ไหมคะ แต่พี่จงก็ชอบเผ็ด แต่ว่าถามว่าเผ็ดมากไหมที่เอามาไม่มากนะคะสำหรับพี่จงพอดีพอดีนะคะ ดีแล้วที่พี่จงสั่งเป็นเผ็ดนะคะรสเผ็ดจัดนะคะ แต่พอมาทานจริงๆไม่ได้เผ็ดจัดนะคะ พอดีเลยค่ะนะกลมกล่อมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากจะสั่งนะ สั่งได้เลยนะคะ กับคุณพี่พวงแก้วนะคะ สั่งเยอะต้องขอเวลานะคะ ขอเวลาที่ให้เขาทำก่อนนะคะให้เขาผลิตก่อนเนาะดูสิคะทุกคนผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จัดมาเต็มสปีดนะคะ นี่มะเขือพวงนะคะมะเขือพวงก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ถั่วพูนะคะ ถั่วพูก็เป็นผักสดสีเขียวนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อสายตานะคะบำรุงดวงตาบำรุงสายตานะคะ แตงกวาก็บำรุงผิวพรรณนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ก็เนี่ยแหละบำรุงสมองบำรุงประสาทนะคะแล้วก็มีผักยอดจิกนะคะ ใครเคยกินมั่งยอดจิกนะคะ อร่อยนะคะ ยอดจิกก็จะออกเปรี้ยวมั่งฝาดมั่งนะคะอร่อยนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะที่ลืมไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สายทองคนสวยนะคะ แล้วก็ใจดีใจบุญด้วยนะคะ เห็นแค่น้องพูดนะคะ พูดในไลฟ์ของคุณพี่สายทองแหละ วันนั้นคุณพี่สายทองก็สั่งไส้อั่วมาย่างให้เราเห็นเนาะแล้วก็บอกว่าอุ๊ยอยากกินนะคะคุณพี่ก็ไม่รอช้าเลยนะคะ พอน้องพูดว่าอยากกินนะคะ ไม่รู้พูดเล่นพูดจริง คุณพี่จัดจริงเลยค่ะ <laughs> จัดมาเต็มสปีดเลยนะคะ2แพ็คเลยนะคะ เยอะนะคะทุกคนคุ้มนะ คุ้มนะเนี่ย เยอะ เยอะมาก ดูสิ ทานไปแล้วนะ ทานไปแล้ว วันที่มาถึงทานไปแล้วนะคะ เนี่ย ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะมาฮะเห็นไหมเนี่ยแพ็คแรกนะแพ็คแรกก็ยังไม่หมดนะคะ ดูสิคะทุกคนเชิญนะคะทุกคนมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนนะคะ ชวนทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้เอาอาหารมาอวดนะคะ วันนี้เราเอาอาหารมาอวดนะคะ เชิญทุกคนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วกลืนน้ำลายอย่าแอบด่าพี่จงล่ะหยิบเลยค่ะใครถนัดไข่ก็หยิบไข่ใครถนัดปลาทูก็หยิบปลาทูใครถนัดไส้อั่วก็หยิบไส้อั่วไปเลยนะคะผักก็มีนะคะผัก กินแหนมนะคะกินกับเนี่ยไส้อั่วลงกันโอ้อร่อยพี่น้อง ไม่อยากจะพูดนะ มันอร่อยจริงๆนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้นะคราวหลังเราก็สั่งเองได้เนาะว่านี่สั่งอย่างนี้สั่งยังไง สั่งกินแบบนี้แหละมันถึงจะอร่อยนะคะของแท้ของดีนะคะ ของแท้ของดีมีแค่หนึ่งเดียวนะคะทุกคนอยู่ที่ลำพูนนะคะสั่งเลยกับคุณพี่พวงแก้วนะคะคุณพี่พวงแก้วหรือว่า แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะหรือ พี่สาวใจดีคนหนึ่งนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสองคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับน้องๆลูกๆหลานๆตราบนานเท่านานนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพี่ขาขอให้รวยรวยรวยนะคะเฮงเฮงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะไหลมาเทมาเหมือน น้ำเหมือนท่าเลยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง นะคะคุณพี่สายทองกับคุณพี่พวงแก้วนะคะ พี่คนดีนั้นมีได้ ต้องร้องเพลงนี้ให้แล้วนะคะ เจ้าชะไหนไม่เคยให้พี่ โอ้ยนะคะคุณพี่ขานะคะ เพลงก็มานะคะชวนค่ะชวนทุกคนนะคะเข้ามาแล้วนะคะชวนนะคะ ทานไส้อั่วด้วยกันนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณพี่สายทองคนสวยของน้องๆของลูกๆหลานๆคุณ ย่าทวดสายทองนะคะ ก็ นะคะไม่ ลืมไปไม่ได้นะคะที่จะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะคุณพี่สายทองนะคะ ช่วยดันทุกช่องทุกคนนะคะเป็นพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะใจดีมากๆเลยนะคะทุกคนชวนค่ะชวนค่ะ คุณปู่เดินป่า คุณย่าเหลียวมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องหญิงพจมานจันเป็ง มาค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน ชายน้อยมาค่ะ มาทานข้าวกับพี่จงนะคะ คุณชายใหญ่อ้ายรวยมานะคะ มาทานข้าวกับพี่จงค่ะ คุณวีนะคะ คุณวีนะคะ มาค่ะ คุณวีค่ะ มาทานข้าวกับพี่จงค่ะ คุณธนาพรมาค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ คุณพี่หญิงใหญ่ยายบุญน้องแบงค์มาคู่มาคู่ มาจ้ามาจ้าน้องแบงค์พี่หญิงใหญ่ยายบุญมาทานข้าวด้วยกันนะคะ คุณพรไพศาลมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณพี่จิดาภานะคะ เชิญนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะคุณพี่สุกายนะคะ คุณพี่สุกายค่ะมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องพักกีฬานะคะ น้องพักกีฬามานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ คุณผัดไทยนะคะ คุณลูอีทคุณอัมพรนะคะ คุณจันปาลีดมานะคะพี่จงชวนทานข้าวค่ะไส้อั่วนะคะป่าทอดต้มไข่ผักเยอะแยะนะคะ เชิญค่ะ เชิญทุกคนมาทานข้าวกับพี่จงนะคะใครมาช้าหมดอดด้วยนะพ่อสมชายนะคะ มามามาคุณเอา เดอะกันเนอร์นะคะ คุณบุญเรืองชาแนลคุณพี่คุณพิมพาเพลินนะคะ น้องลูกนอน คุณวิภานะคะ คุณใครอีกคะคุณบีสวนอิ่มสุขนะคะป้าตู่ป้าเตาค่ะป้าตีนะคะ น้ำใสใจจริง หมวดยุทธค่ะนะคะ คุณวัชรินนะคะ หรือว่าแม่น้องนะคะ แม่น้องเจนนะคะกับอันปันนะคะ คุณวิทูลมาค่ะมาค่ะป้าเตาป้าเตานะคะเชิญค่ะ แมวยิ้ม แมวนอนกินนะคะ แมวยิ้มแมวนอนกิน เชิญค่ะ มามาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ลูกสาวพ่อกระท่อมด้วยนะค่ะยายโฉมด้วยนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ้านไร่ประภัยด้วยนะคะ น้องเจ้านางมุนอุ้ยปุ้ยพี่จงชวนทานข้าวนะคะ หญิงเล็กโตเกียวด้วยนะคะ กุ้งสดค่ะ กุ้งสดแม่น้องเลนะคะพี่จงชวนทานข้าวค่ะ คุณป้าใหญ่ค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกัน น้องแมวยิ้มคุณเวนิสนะคะเวนิส Channel นะคะ คุณ หยัดพาดูนะคะ Channel นะคะลุงคำล่าลุงคำล่าจ๋า ลุงคำล่าจ๋ามาทานข้าวด้วยกันค่ะ นะคะมาทานไส้อั่วด้วยกันนะคะลุงคำล่า อร่อยอร่อยค่ะลุงคำล่าจ๋า น้องจีน้องจี Channel หวานเจี๊ยบนะคะปู่ยุทธค่ะนะคะ ปู่ยุทธปู่ยุทธนะคะคุณธนาพรนะคะแมววินแมววินนะคะติตตี้โจโจ้นะคะโควิดมีมาค่ะมาค่ะบ่าวกว้างบ่าวกว้าง ช่างเป้พ่อน้องบอลนะคะ คนลึกลับมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เรียกนะคะเชิญชวนทุกคนนะคะ กระท่อมพินแคนนะคะ ชบาบ้านทุ่งนะคะมาค่ะมาค่ะทานข้าวด้วยกันเด้อ พี่พวงแก้วนะคะแล้วก็คุณพี่สายทองด้วยนะคะพี่พวงแก้วแม่พวงแก้วนะคะมาค่ะทานข้าวกับน้องนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ คุณพรไพศาลนะคะยายน้องไอรินไอ้น้องอีคิวนะคะเชิญค่ะเชิญมาทานข้าวกับพี่จงนะคะ คุณแม่พวงแก้วบ่าวกว้างป้าเต่านะคะ ชบาบ้านทุ่งน้องหญิงพจมานจันเป็งน้องแบงค์นะคะน้องแบงค์น้องแบงค์ มาค่ะน้องแบงค์จ๋า มาค่ะน้องแบงค์มาทานข้าวกับพี่จงค่ะ อ้ายรวยนะคะลุงคำล่าลุงคำล่า ลุงนงลุงนงบุญหลงมาค่ะมาค่ะ มาทานข้าวนะคะมากินไส้อั่วด้วยกันเด้อมาเด้อค่ะ ชวนทุกคนนะคะ ชวนทุกคนเลยค่ะนะคะน้องกัลยาน้องโจ้นะคะ เชิญค่ะ น้องโจ้กัลยานะคะ มานะคะน้องถาปณีนะคะ คุณผัดไทยนะคะเชิญค่ะ มาด้วยกันนะคะแมวแย้มแมวยิ้มแมวนอนกินนะคะเชิญค่ะบ่าวเสงนะคะ ก้าวที่มั่นคงด้วยนะคะ เชิญค่ะ เชิญมาทานข้าวกับพี่จงนะคะ ผักอร่อยอร่อย ผักพวกนี้มีประโยชน์นะคะ มีไข่ต้ม มีปลาทูด้วยนะคะ มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะคะ ทานอร่อยเหาะไปเลยนะคะ แม่เสมอด้วย ป้าจุ๊บ ป้าจุ๊บด้วยค่ะนะคะ เชิญค่ะ แวะมาหาพี่จงเลยค่ะ มาทานข้าวกับพี่จงนะคะ คุณวิทูล น้องดาด้า สุพรรณ มานะ มากินข้าวด้วยกันกับพี่จงนะคะ คุณหมอปรวิทย์นะคะ คุณปู่เดินป่า คุณย่าเหลียว เชิญค่ะนะคะ มาชวนกินข้าวค่ะ มาชวนกินข้าวกันค่ะ คุณวิทูลนะคะ หอยทอด หอยทอดนะคะ ยายลี ยายลี Channel ค่ะ มาค่ะ น้องจันเป็ง จายน้อย จายน้อย หรือว่าสองเล่นะคะ จายน้อยสองเล่มาค่ะ มาทานข้าวกับพี่จงเด้อ แม่ดุษณีสปานะคะ ช่างหมึก ช่างหมึกนะคะ แล้วก็น้องจันเป็งนะคะ น้องจันเป็ง น้องเปียของเรานี่เองนะคะ น้องออฟพักกีฬา พี่จงชวนกินข้าวนะคะ มากินข้าวกับพี่จงนะคะ คุณธนพรนะคะ คุณธนพรนะคะ เชิญคุณธนพรนะคะ แม่นม แม่นม คุณพรไพศาลนะคะ พรไพศาลมีแฟมิลี่กับ Channel นะคะ เชิญค่ะ คุณภูชิตตะวันนะคะ เชิญค่ะ ใบย่านาง แม่ใบย่านางมาไหมนี่นะคะ น้องมัตซี น้องมัตซี โตเกียว คุณวิภานะคะ คุณวิภากับคุณวีนี่นะคะ ป่วยนานแล้วนะคะ น้องแบงค์ น้องแบงค์นะคะ เดอะกันเนอร์ เดอะกันเนอร์นะคะ เชิญนะคะ เชิญนะคะ ทุกคนมาทานข้าวกับพี่จงนะคะ น้องพลอยด้วยนะคะ มาค่ะ น้องพลอย จุกทองครับ มาทานข้าวกับป้าจงค่ะ น้องเบ็ตตี้จ๋า มาค่ะ มาทานข้าวกับพี่จงนะคะ ทานไส้อั่วกันนะคะ เบ็ตตี้ น้องพลอยนะคะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าลืม น้องจุกทองนะคะ จุกทอง จุกทอง จุกทองไปไหนนะคะ มาค่ะ มาทานไส้อั่วกับพี่จงเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าพี่จงบ่เรียกเด้ มาฟังเพลงกันค่ะ สาวเพชรบุรีนะคะ หนุ่มทุ่งกระโจม ทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี คบกันปีกาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น สาวเพชรบุรีนะคะ ปากหวานจึงพอรูปหล่อจะมาขอสัมพันธ์เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ดูมาทำซ้ำอ้อยกินข้าวกับน้ำพริกสิจ้ะถึงได้สะได้สวยบ้านน้องใจร่ำใจรวยมีแต่กุ้งแต่หอยเก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดอยคำลงอาบน้ำตามคลองน้ำในคลองหน้าลอย โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน ผึ้งพกพิน บินลอยลิ้วเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เมินปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กินใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่ กัน สาวลาวจำปาสักได้มาพบฮักอ้ายที่ปากเซ เป็นจังใดเด้อ้ายจากปากเซคือบ่สั่งลา แม่นสาวคนใดผูกมัดหัวใจ ขอให้บอกมา บ่ต้องปกปิดให้เสียเวลา บอกมาเด้ออ้ายน้องทำใจได้ สาวเมืองจำปา คนบ่งามบ่สวยน้ออ้าย อุกใจหลายๆ เขี่ยถิ่มหัวใจ ปล่อยให้ครวญหา จำปาดอกนี้ เป็นคนซื่อตรงซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวี อยากมีวิวาห์คือกันเด้ออ้าย คิดฮอดหลายๆ อ้ายเมือไทยคือจั่งบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อาลัยแสน ส่งไลน์ไปหา ส่งเฟซไปบอก ส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากแท้น้อแฟน เหลือใจอีหลีคนบ่มีใจ จากไปบ่ลา หรือว่าอ้ายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของผู้สาวไทย ปล่อยให้ครวญหา จำปาดอกนี้ เป็นคนซื่อตรงซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวี อยากมีวิวาห์คือกันเด้ออ้าย คิดฮอดหลายๆ อ้ายเมือไทยคือจั่งบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อาลัยแสน ส่งไลน์ไปหา ส่งเฟซไปบอก ส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากแท้น้อแฟน เหลือใจอีหลีคนบ่มีใจ จากไปบ่ลา หรือว่าอ้ายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของผู้สาวไทย ปล่อยให้ครวญหา จำปาดอกนี้ เป็นคนซื่อตรงซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวี อยากมีวิวาห์คือกันเด้ออ้าย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม และมาให้กำลังใจนะคะ วันนี้พี่จงก็มาร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็มาชวนทุกท่านทานข้าวนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่พวงแก้วแล้วก็พี่สายทองคนสวยของเรา ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากนะคะ อาหารทางภาคเหนือมาให้ก็คือไส้อั่วนะคะ แล้วก็ของพี่พวงแก้วด้วยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะคะ ที่เอามาฝากนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณพระรักษาเทวดาปกป้องคุณพี่ทั้งสองนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพี่จงวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นอนอุ่นหุ่นดีมีสตางค์ใช้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า บ๊ายบาย